สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่อง บอสอัจฉริยะ ตอนที่ สามร้อยหกสิบหก การเปลี่ยนแปลงในเนื้อเรื่อง หลังจากการแถลงข่าวของสถาบัน เจียนหยุนเฉิงก็ได้ทำการตรวจสอบองค์กรที่กล่าวหาเจียนอี้หลิงว่ามีการลอกเลียนงานต่อไปอีก อย่างไรก็ตามก่อนที่เจียนหยุนเฉิงจะทันได้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด องค์กรก็ออกมาขอโทษ พวกเขาออกแถลงการโดยระบุว่า ผู้ที่ดูแลงานของเจียนอี้หลิงเป็นผู้ที่ทำงานชั่วคราว และด้วยเหตุนี้ จึงมีความเข้าใจผิดอันเนื่องมาจากการจัดการที่ไม่ถูกต้องของการลงทะเบียน คำอธิบายดังกล่าวแทบจะไม่น่าเชื่อ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากไม่มีหลักฐานสำคัญที่จะโต้แย้งคำอ้างนั้น จึงไม่สามารถดำเนินการอื่นใดได้ในขณะนี้ นอกจากนี้องค์กรนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเมืองเหิงหยวน อย่างไรก็ตาม ความสงสัยบนอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับเรื่องของเจียนอี้หลิงได้ถูกระงับโดยสมบูรณ์แล้ว เจียนอี้หลิงไม่เพียงแต่ขจัดข้อสงสัยของผู้คนว่า เธอลอกเลียนผลงานไปเท่านั้น แต่เธอก็ยังสามารถข้ามเกณฑ์และทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ล่วงหน้าอีกด้วย โรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัว ยังเสนอให้เจียนอี้หลิงอยู่ในชั้นเรียนสำหรับผู้ประสบความสำเร็จระดับสูงชั้นปีสุดท้ายของมัธยมปลายพวกเขาต้องการให้เธอเรียนในชั้นเรียนพวกนั้น อย่างไรก็ตาม เจียนอี้หลิงได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว เธอยอมรับข้อเสนอในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยล่วงหน้า อย่างไรก็ตาม เธอปฏิเสธที่จะเปลี่ยนชั้นเรียน โรงเรียนไม่ได้บังคับให้เธอทำเช่นนั้นด้วยเช่นกัน พวกเขาเลือกที่จะเคารพการตัดสินใจของเธอ ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้เจียนอี้หลิงกลายเป็นเทพธิดาคนใหม่ และเป็นนักเรียนชั้นยอดในสายตาของนักเรียนหลายคนที่โรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัวนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเจียนอี้หลิงในนวนิยายต้นฉบับ ในขณะเดียวกัน โมชืออวินก็ใช้เวลาที่โรงเรียนน้อยลงเรื่อยๆ เธอใช้เวลานั้นในการถ่ายทำ ดูเหมือนว่าเธอตั้งใจแน่วแน่ที่จะพัฒนาอาชีพในวงการบันเทิง อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นในนวนิยายต้นฉบับ ในนวนิยายต้นฉบับ โมชืออวินถ่ายโฆษณาเพียงหนึ่งหรือสองชิ้นในช่วงชั้นมัธยมตอนปลายปีสุดท้ายเธอไม่ได้ตัดสินใจถ่ายละครที่ต้องใช้เวลามากนัก เธอรู้ว่าโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเธอในช่วงนี้ของชีวิต ยังไม่สายเกินไปที่จะรอจนกว่าเธอจะได้เข้ามหาวิทยาลัยเพื่อประกอบอาชีพในวงการบันเทิง อย่างไรก็ตาม หากเธอพลาดการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เธอก็จะไม่สามารถทำเช่นนั้นซ้ำได้อีกตลอดชีวิต ดังนั้น ในตอนนั้น โมชื่ออวินจึงรอกระทั่งเธอเข้ามหาวิทยาลัย ก่อนที่เธอจะเริ่มอาชีพการแสดง อย่างไรก็ตาม ด้วยเหตุผลบางอย่าง วิธีการของโมชื่ออวินได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดนั้น ทำให้ชินยูฝานให้ความสนใจกับเหตุการณ์การลอกเลียนงานของเจียนอี้หลิง อย่างไรก็ตาม สุดท้าย เธอรู้สึกเบื่อและเลือกที่จะลืม ชินยูฝานเธอเป็นอัจฉริยะ เธอเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งหนึ่งในประเทศจีนเมื่ออายุ สิบห้า ปี ด้วยเหตุผลนี้ เธอจึงไม่แปลกใจกับความพยายามของเจียนอี้หลิงกับการที่จะเปลี่ยนแปลงการสอบเข้ามหาวิทยาลัยล่วงหน้า ถ้าไม่ใช่เพราะการดูแลพิเศษที่จ่ายหวินเชิงมอบให้กับผู้หญิงคนนี้ในโอกาสนั้น เธอคงจะไม่เสียเวลากับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม จากการสังเกตของเธอในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าการกระทำของจ่ายหวินเชิงในวันนั้น ไม่ได้มีความหมายพิเศษใดๆ บางทีเขาอาจจะแค่อยากต้องการให้เธออับอายในวันนั้น หรือบางที เขาแค่รู้สึกอยากจะเล่น สาเหตุก็เพราะในช่วงเวลานี้ เธอไม่เห็นหรือได้ยินเกี่ยวกับการติดต่อใดๆระหว่างจ่ายหวินเชิงและเจียนอี้หลิง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเจียนอี้หลิงถูกกล่าวหาว่าลอกเลียนงาน จ่ายหวินเชิงไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าจ่ายหวินเชิงสนใจผู้หญิงคนหนึ่งและเธอมีปัญหา เขาย่อมไม่ยืนอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลย และนั่นทำให้ฉินยูฝานรู้สึกสบายใจขึ้นมา สำหรับในตอนนี้นั้น เธอต้องการมอบของขวัญให้กับจ่ายหวินเชิง เธอได้เตรียมของขวัญไว้นานแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ ฉินยูฝานพบว่าจ่ายหวินเชิงกำลังเล่น Zerg Invasion ดังนั้นเธอจึงจ่ายเงินให้คนเล่นกันเป็นทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์ของ Zerg Invasion เธอเชิญผู้เล่นที่อยู่ในอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์มาร่วมทีมเธอ นอกจากนี้ เธอยังให้พวกเขาเริ่มจากการออดิชั่น ก่อนที่พวกเขาจะไต่ขึ้นสู่ ยี่สิบ อันดับแรกของโลก และเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ทีมชั้นนำของโลก ทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบการแข่งขันแบบออฟไลน์ได้ เธอวางแผนที่จะมอบทีมนี้ให้กับจ่ายหวินเชิงเป็นของขวัญ ชินยูฝานเชื่อว่าจ่ายหวินเชิงจะต้องซาบซึ้งกับของขวัญชิ้นพิเศษนี้ของเธอ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สามร้อยหกสิบหก ในตอนนี้ชินยูฝานต้องการที่จะมอบทีม Zerg Invasion เป็นของขวัญให้กับจ่ายหวินเชิงนะครับ แต่ว่าของขวัญชิ้นนี้ยังไงก็น่าจะโดนจ่ายหวินเชิงปฏิเสธ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ความแตกต่างในการปฏิบัติตัวของนายท่านเชิง ชินยูฟานและเจียนอี้หลิงได้พบกันที่คฤหาสน์ตระกูลหยู เห็นได้ชัดว่า ชินยูฟานได้แต่งตัวก่อนมาถึงคฤหาสน์ตระกูลหยู การแต่งหน้าของเธอนั้นเบาบาง และผมยาวในระดับปานกลางเหนือไหล่ การแต่งกายของเธอทำให้เธอดูมีอำนาจและสง่างาม ในทางกลับกัน ผมของเจียนอี้หลิงยังเป็นผมหางม้า เธอสวมกางเกงขายาว และเสื้อแขนยาว เธอแต่งตัวด้วยโทนสีเดียวกันเหมือนทุกครั้ง ชินยูฝานสังเกตเห็นว่าเจียนอี้หลิงมีกล่องข้าวลายการ์ตูนอยู่ในมือของเธอ เธออดคิดไม่ได้ว่าอีกฝ่ายนั้นช่างเด็กมากและไม่บรรลุนิติภาวะ นี่อายุสิบห้าแล้ว ยังใช้กล่องข้าวลายการ์ตูนอยู่อีกเหรอ ในทางกลับกัน ยูซีกำลังปวดหัว เดิมทีเขาเชิญเจียนอี้หลิงเพื่อหารือเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันนัดต่อไปของพวกเขา อย่างไรก็ตาม ฉินยูฝานก็ปรากฏตัวขึ้นโดยไม่ได้รับเชิญ และถึงแม้จะเป็นเช่นนี้ เขาก็ไม่สามารถขอให้เธอออกไป ในเมื่อเธอมาจากตระกูลฉิน เขาไม่สามารถที่จะล่วงเกินเธอได้ เนื่องจากฉินยูฝานอยู่ที่นี่ เขาจึงไม่สามารถพูดกับเทพธิดาหลิงเกี่ยวกับรายละเอียดของการแข่งขันได้อีกต่อไป ยูซีรู้ว่าฉินยูฝานมาที่นี่ ที่น่าจะเป็นมากที่สุดก็เพราะนายท่านเชิง อย่างไรก็ตาม นายท่านเชิงไม่สนใจที่จะเห็นฉินยูฝาน เขาไม่กล้าปลุกนายท่านเชิงที่งีบหลับเพียงเพื่อฉินยูฝาน ฉินยูฝานไม่รีบร้อนออกไป กลับกัน เธอทนพูดกับยูซี ฉันเตรียมของขวัญให้นายท่านเชิง นายช่วยเรียกเขาลงมาหาฉันหน่อยได้ไหม มิตรฉิน ขอบคุณสำหรับความกรุณา แต่ว่านายท่านเชิงไม่ได้ขาดอะไร ปกติแล้ว เขาไม่รับของขวัญจากคนอื่น ยูซีตอบอย่างสุภาพ นี่คือความจริง โดยปกติแล้ว นายท่านเชิงจะไม่รับของขวัญจากใครเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาไม่รับของขวัญจากผู้หญิง เมื่อได้ยินคำพูดของยูซี เจียนอี้หลิงก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเธอก็นำกล่องอาหารกลางวันในมือยัดกลับเข้าไปในกระเป๋าเป้ใบเล็กๆของเธออย่างเงียบๆ ชินยูฝานบอกต่อยูซี ของขวัญของฉันพิเศษมาก เชื่อว่านายท่านเชิงต้องถูกใจแน่นอน ชินยูฝานพูดอย่างมั่นใจ ถ้าเธอไม่เตรียมตัวล่วงหน้า เธอก็คงไม่รีบมอบของขวัญให้เขา ยูซีมีสีหน้าอึดอัดขณะพูดว่า มิตรฉิน ผมทำอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ คุณก็รู้ดีถึงอารมณ์ของนายท่านเชิง ฉันเข้าใจ ชินยูฝานตอบ ชินยูฝานรู้ว่าไม่มีประโยชน์สำหรับเธอที่จะคุยกับยูซี ถ้าเช่นนั้น ให้ฉันรอเขาที่นี่ เมื่อเขาลงมา ฉันจะคุยกับเขาด้วยตัวเอง ยูซีคิดในใจว่า เขาปฏิเสธไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าเขาอนุญาตให้ฉินยูฝานนั่งในห้องนั่งเล่น เขาจะคุยกับเทพหลิงเกี่ยวกับรายละเอียดของทัวร์นาเมนต์ที่จะเกิดขึ้นได้ตรงไหนกัน ยูซีมองไปทางเจียนอี้หลิง อย่างไรก็ตาม เขาเห็นว่าเจียนอี้หลิงลุกขึ้นและเตรียมตัวจะจากไป เธอกำลังจะไปไหน สิ่งที่ประดุจแม่เหล็กเรียกเจียนอี้หลิงอย่างกระทันหัน เจียนอี้หลิงเงยหน้าขึ้น และก็เห็นจ่ายวินเชิงที่เพิ่งตื่นนอน เขาสวมกางเกงขายาวสีดำและเสื้อสีขาว เขาติดกระดุมได้ไม่ดีนักด้วยเหตุผลบางประการ และเผยให้เห็นผิวหนังที่หน้าอกเขา ด้วยมือที่อยู่ในกระเป๋ากางเกง จ่ายวินเชิงเดินลงบันไดทีละก้าว เขาหลีตา ไม่มีใครบอกได้ว่าตาเขาหลีเพราะเขาเพิ่งตื่นนอนจากการงีบหรือเพราะเขาอารมณ์ไม่ดีนายท่านเชิงชินยูฝานกล่าวเธอลุกขึ้นทันทีและมองเขาด้วยสายตาที่เล่าร้อน จ่ายหวินเชิงเดินผ่านชินยูฝานและเดินตรงไปที่เจียนอี้หลิง เขายื่นมือออกไปราวกับว่าเขากำลังขออะไรบางอย่างจากเธอ อะไรเจียนอี้หลิงถามเสียงเธอนุ่มนวลและอ่อนหวานอย่างไรก็ตาม เห็นได้ชัดว่าเจียนอี้หลิงนำกล่องข้าวอาหารกลางวันมาด้วย มันเหมือนกับกล่องที่เขาเก็บไว้ในโต๊ะข้างเตียง กล่องอาหารกลางวันกล่องนั้นก็เป็นเธอด้วยเช่นเดียวกัน เจียนอี้หลิงหยิบกล่องอาหารกลางวันออกมาอีกครั้ง จ่ายหวินเชิงหยิบกล่องอาหารกลางวันจากมือของเจียนอี้หลิงทันทีอย่าลืมคืนกล่องข้าวด้วยเจียนอี้หลิงกล่าวเธอคิดว่ากล่องอาหารกลางวันกล่องแรกที่เธอมอบให้เขานั้น ถูกทิ้งลงในถังขยะไปแล้วขณะที่หยูซีดูฉากตรงหน้าเขา ใบหน้าของเขาก็ร้อนเผาอยู่บ้าง เขาเพิ่งบอกชินยูฝานว่านายท่านเชิงไม่รับของขวัญของใครแต่ว่าไม่นานหลังจากนั้นนายท่านเชิงก็เป็นคนเริ่มขออะไรบางอย่างจากเทพหลิงก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่สามร้อยหกสิบเจ็ด ในตอนนี้หยูซีก็หน้าแตกไปเลยนะครับแล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่สามร้อยหกสิบแปด เหมาะที่จะเป็นแฟนเขาจ่ายวินเชิงตอบอือก่อนหยิบกล่องอาหารกลางวันและเดินไปที่โต๊ะเพื่อกินข้าว ฉินยูฝานได้ดูอยู่ตลอดเวลาอย่างไรก็ตามเธอถูกนายท่านเชิงแขวนทิ้งไว้ทันใดนั้น วิธีที่ฉินยูฝานใช้มองเจียนอี้หลิงก็เปลี่ยนเป็นไม่เป็นมิตรเป็นอย่างมากฉินยูฝานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่า เจียนอี้หลิงตั้งใจทำสิ่งเหล่านี้ ทั้งที่อายุยังน้อยขนาดนี้ เธอก็ได้เรียนรู้ที่จะเสิร์ฟอาหารให้ผู้ชายแล้วใช่ว่าตระกูลหยูจะไม่มีพ่อครัวอยู่ในบ้านสักหน่อย เด็กหญิงคนนั้นยังเด็ก แต่เธอค่อนข้างเจ้าเล่ห์ทีเดียวหรือว่าเจียนอี้หลิงคิดว่านายท่านเชิงชอบผู้หญิงแบบนั้น ชินยูฝานมั่นใจว่า นายท่านเชิงไม่ได้ชอบผู้หญิงที่บอบบางและทำตัวเหมือนแม่ที่ห่วงใยรักใคร ชินยูฝานเดินไปที่โต๊ะและพูดกับจ่ายวินเชิง ฉันได้ยินมาว่าเมื่อเร็วๆนี้นายเล่นเกม Zerg Invasion ฉันได้ก่อตั้งทีมแข่งขันมาระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ทีมนี้ได้มาถึง ยี่สิบ อันดับแรกของโลกแล้ว ตามกฎการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ยี่สิบ ทีมแรกจะกลายเป็นทีมเป็นทางการสำหรับการแข่งขันออฟไลน์ ฉันได้ยินมาว่าเกมนี้จะออกอากาศในหลายระบบด้วยเช่นกัน ชินยูฝานคิดว่า คำพูดของเธอน่าจะดึงดูดความสนใจของจ่ายวินเชิง ชินยูฝานยังคงอธิบายของขวัญของเธอให้จ่ายวินเชิงฟังต่อไป เธอต้องการตีเหล็กในขณะที่ร้อน ฉันต้องการมอบทีมนี้ให้นาย หากนายสนใจที่จะเล่นเกม นายสามารถสัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมในทัวร์นาเมนต์ออฟไลน์ได้ นอกจากนี้ นายก็ยังสามารถแข่งขันกับมืออาชีพของเกมได้อีกด้วยนะ ชินยูฝานสนับสนุนผู้ชายที่เล่นวิดีโอเกม เธอไม่เพียงแต่ไม่ชอบให้พวกเขาเล่นวิดีโอเกม แต่เธอยังสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่อีกด้วย เธอไม่เคยถามผู้ชายว่า อะไรมีความสำคัญมากกว่า เธอหรือวิดีโอเกม เธอต้องการให้จ่ายวินเชิงรู้ว่า เธอเป็นคนเดียวที่เหมาะสมที่จะเป็นแฟนเขา เธอจะชอบสิ่งที่เขาชอบ เธอจะไปเป็นเพื่อนกับเขาในสิ่งที่เขาต้องการจะทำ คำพูดของฉินหยูฟ่านทำให้หยูซีที่ยืนอยู่ข้างๆเธอประหลาดใจ ถ้าเป็นเมื่อก่อน หยูซีที่เป็นแฟนเกมคงจะกระโดดโลดเต้นด้วยความตื่นเต้นเมื่อได้ยินข่าวดังกล่าว อย่างไรก็ตาม ตอนนี้หยูซีไม่ได้แสดงความตื่นเต้นเท่าไหร่นัก ทีม ยี่สิบ อันดับแรกสำหรับทัวร์นาเมนต์ออฟไลน์ Zerg Invasion ได้รับการประกาศแล้ว จาก ยี่สิบ ทีม มีเพียง สาม ทีมที่มาจากจีน ที่เหลืออีก สิบเจ็ด ทีม เป็นทีมจากต่างประเทศ และทีมของพวกเขา จอมอหังการก็เป็นหนึ่งในสามทีมนั้น ดังนั้นตอนนี้ หยูซีอย่างมากก็รู้สึกประหลาดใจ ที่เจ้าของของหนึ่งในสองทีมในประเทศที่เหลืออยู่ก็คือฉินหยูฝาน นอกจากนั้นไม่มีอะไรให้ตื่นเต้น เมื่อเทียบกับทีมของฉินหยูฝาน ทีมของพวกเขาได้แข่งขันรวมกันและประสบความสำเร็จใน ยี่สิบ อันดับแรกด้วยทักษะของตนเอง นั่นมีความหมายมากกว่าการจ่ายเงินเพื่อสร้างทีม อย่างไรก็ตาม หยูซีปฏิเสธไม่ได้ว่า ของขวัญของฉินหยูฝานนั้นค่อนข้างช่างคิดจริงๆ ถ้าแฟนสาวของเขาเตรียมของขวัญชิ้นนี้ให้เขา เขาคงจะคุกเข่าขอแต่งงานทันที อย่างไรก็ตาม จายหวินเชิงไม่แม้จะเงยหน้าขึ้น เขาจดจ่ออยู่กับอาหารในกล่องอาหารกลางวันที่อยู่ตรงหน้าเขา อาหารค่อนข้างดี อย่างไรก็ตาม มีผักมากเกินไป นอกจากนี้ยังมีปริมาณค่อนข้างน้อยไปนิด ชินยูฝานรอไปครู่ใหญ่ อย่างไรก็ตาม เธอไม่ได้รับการตอบรับจากจ่ายหวินเชิง ชินยูฝานไม่อยากเชื่อในปฏิกิริยาของจ่ายหวินเชิง เป็นไปได้เหรอที่ว่าของขวัญพิเศษที่เธอได้เตรียมไว้นี้แย่กว่ามื้ออาหารจากเจียนอี้หลิง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ฉินหยูฝานก็สนทนาด้านเดียวกับจ่ายหวินเชิงต่อไป นายท่านเชิง ฉันรู้สึกว่านายค่อนข้างจะเก่งในเกมนี้ นายคงไม่ได้ด้อยกว่าผู้เล่นมืออาชีพพวกนั้น นายจะต้องตื่นตาตื่นใจมากเมื่อได้ยืนบนเวทีมืออาชีพ อย่างไรก็ตาม จ่ายหวินเชิงยังคงไม่ตอบสนองต่อฉินหยูฟาน ทำให้บรรยากาศค่อนข้างอึดอัด ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สามร้อยหกสิบแปด ในตอนนี้จ่ายหวินเชิงก็ทำเหมือนกับว่า ฉินหยูฟานนั้นเป็นเพียงแค่อากาศนะครับ เพราะว่าเขาไม่สนใจฉินหยูฟานเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ สามร้อยหกสิบเก้า แล้วเด็กน้อยคนนี้ล่ะ เมื่อหยูซีรู้สึกว่าบรรยากาศดูค่อนข้างอึดอัด เขาจึงทำลายความเงียบและพูดกับฉินหยูฝาน มิตรฉิน ของขวัญของคุณช่างรอบคอบเหลือเกิน แต่ว่านายท่านเชิงไม่ต้องการของขวัญแบบนั้น เมื่อหยูซีอธิบายสถานการณ์ให้ฉินหยูฝานฟัง จ่ายหวินเชิงก็พูดกับเจียนอี้หลิง ครั้งต่อไปใส่เนื้อในกล่องข้าวให้มากกว่านี้ ฉันไม่ต้องการแครอทด้วยเช่นกัน ฉันไม่ใช่กระต่าย เจียนอี้หลิงไม่สนใจ เธอเอื้อมมือไปหยิบกล่องอาหารกลางวันเปล่าแทน อย่างไรก็ตาม จายหวินเชิงถือกล่องอาหารกลางวันหนีห่างจากเธอ ฉันจะให้หยูซีล้างกล่องข้าวแล้วค่อยส่งคืนให้เธอ ด้วยเหตุนี้ เจียนอี้หลิงจึงทำได้เพียงดึงมือของเธอกลับ เมื่อได้ยินดังนั้น หยูซีก็บ่นกับตัวเอง ผมล้างกล่องข้าวไม่เป็นนะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะซักถุงเท้ายังไง อย่างไรก็ตาม หลังจากพูดพึมพำสองสามคำ หยูซีก็ตระหนักว่า จายหวินเชิงกำลังจ้องมองเขาอยู่ เขาเปลี่ยนคำพูดในทันที ไม่เป็นไร ผมรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถในการล้างจานดีมาก และด้วยเหตุนั้น ลูกชายของตระกูลหยูก็ถูกลดตำแหน่งลงกลายเป็นเครื่องล้างจาน เกิดอะไรขึ้นกับเขากันนี่ ถ้าจ่ายหวินเชิงจ้องมองมาที่เขาอีกสองสามครั้ง หยูซีอาจจะเต็มใจที่จะบอกว่า เขาเคยเป็นเครื่องล้างจานมาในชีวิตก่อน ชินยูฝานยังคงรอคำตอบของจ่ายหวินเชิง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าเขาเพียงแค่สนใจที่จะพูดคุยเกี่ยวกับกล่องอาหารกลางวันกับเจียนอี้หลิง ทำไมกล่องอาหารกลางวันลายการ์ตูนถึงมีค่าพอที่จะพูดถึงได้ตั้งครึ่งค่อนวัน นายท่านเชิงไม่สนใจจริงๆเหรอ ชินยูฝานถามอีกครั้ง เธอไม่รู้สึกขัดใจจากการขาดการตอบสนองของจายหวินเชิง ถ้าวันนี้เป็นคนอื่นที่อยู่ตรงหน้าเธอ ชินยูฝานคงไม่มีความอดทนและอารมณ์เช่นนี้ อย่างไรก็ตาม จายหวินเชิงก็เป็นแบบนี้มาตลอด ไม่ใช่แค่กับเธอ แต่กับคนอื่นด้วย เขาทำอย่างนี้มาโดยตลอด ดังนั้นชินยูฝานจึงพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับท่าทีเช่นนี้ เธอไม่แปลกใจกับทัศนคติของจายหวินเชิงที่มีต่อเธอในวันนี้ อย่างไรก็ตาม เธอรู้สึกประหลาดใจกับท่าทีที่เขามีต่อเจียนอี้หลิง การกระทำของจายหวินเชิงต่อเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ค่อนข้างแตกต่าง ไม่ จายหวินเชิงตอบกลับ ในที่สุดเขาก็ให้ความสนใจชินยูฝาน อย่างไรก็ตาม เขาเพียงตอบปฏิเสธของขวัญเธออย่างไร้ความปราณี นายท่านเชิง นายไม่สนใจของขวัญหรือว่านายไม่สนใจรับของขวัญที่มาจากฉัน ชินยูฝานต้องการทราบว่า ของขวัญของเธอไม่ดึงดูดใจเขาหรือไม่ หรือว่าเขาไม่ต้องการอะไรก็ตามที่เธอมอบให้เขา ฉันไม่สนใจทั้งคู่ จายวินเชิงแค้นเสียงตอบ มิตรฉิน ถ้าฉันสนใจอะไร ฉันจะจัดการมันด้วยตัวเอง ฉันไม่ต้องการให้ใครเอามาให้ฉัน ไม่ว่าคนหรือสิ่งของก็เหมือนกัน การปฏิเสธที่เด็ดขาดและไร้ความปราณีเช่นนี้ ย่อมมากเกินไปสำหรับผู้หญิงธรรมดา อย่างไรก็ตาม ฉินหยูฝานไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา หากเป็นเธอ เธอคงไม่มาเยี่ยมคฤหาสน์ตระกูลหยูในวันนี้ ฉินหยูฝานเชื่อเสมอว่า ถ้าเธอต้องการบางอย่าง เธอต้องถือโอกาสริเริ่มเพื่อให้ได้มา เธอไม่สามารถปล่อยให้โอกาสเช่นนั้นหลุดลอยไป เธอชอบจ่ายหวินเชิง ดังนั้นเธอจึงต้องแสดงออกและดำเนินการตามนั้น เธอจะไม่เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ไม่กล้าและขี้อาย ที่ต้องวางแผนสำหรับสิ่งที่เรียกว่าการเผชิญหน้า อ่า ดูเหมือนนายจะไม่ชอบฉัน แล้วเด็กน้อยคนนี้ล่ะ ฉินยูฝานต้องการฟังความคิดเห็นของจายหวินเชิงเกี่ยวกับเจียนอี้หลิง เธอเข้าใจว่าจายหวินเชิงไม่ชอบเธอ อย่างไรก็ตาม เธอย่อมปฏิเสธที่จะยอมรับว่า จายหวินเชิงจะชอบเด็กน้อยที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่โด่งดังคนนั้น จายหวินเชิงเหลือบมองเจียนอี้หลิง เขาตระหนักว่า เจียนอี้หลิงก็กำลังรอคำตอบของเขาเช่นกัน เจียนอี้หลิงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมจายหวินเชิงจึงช่วยเธอครั้งแล้วครั้งเล่า เขาช่วยเธอโดยไม่ขออะไรตอบแทน จายหวินเชิงดูเจียนอี้หลิงอยู่พักหนึ่ง คิ้วของเขาขมวดเล็กน้อย และดวงตาของเขาดูเหมือนจะครุ่นคิดอยู่ลึกๆ อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ได้ตอบอยู่เป็นเวลานาน เมื่อหยูซีรู้สึกว่าบรรยากาศไม่ถูกต้อง เขาก็พยายามจะช่วยจ่ายหวินเชิงอธิบายสถานการณ์ มิตรฉิน ท่านผู้เฒ่าจ่ายบอกว่า เขาต้องการให้เจียนอี้หลิงเป็นหลานสาวบุญธรรมของเขา ในอีกแง่หนึ่ง คุณหนูอี้หลิงจะมาเป็นน้องสาวคนเล็กของนายท่านเชิง คำอธิบายดังกล่าวจะเป็นที่ยอมรับมากกว่าสำหรับฉินยูฝาน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สามร้อยหกสิบเก้า ในตอนนี้หยูซีก็ต้องรับบทหนักมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเป็นคนที่คอยเปลี่ยนแปลงบรรยากาศการสนทนาระหว่างจ่ายหวินเชิงกับฉินยูฝานนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบ โม่ชื่ออวินกำลังเป็นที่นิยม ทุกคนจากเป่ยจิงทราบสถานการณ์ในตระกูลจ่ายดี แม้ว่าตระกูลจ่ายจะค่อนข้างดี แต่ก็มีสมาชิกเพียงสามคนในครอบครัว นอกจากนี้ ทั้งสามคนยังเป็นชายโสดอีกด้วย ดังนั้น ถ้าท่านผู้เฒ่าจ่ายบอกว่า เขาต้องการรับหลานสาวสองสามคนเข้ามาในตระกูล ทุกคนจะต้องเชื่ออย่างแน่นอน ไม่ ก่อนที่ฉินหยูฝานจะยอมรับคำอธิบายของหยูซี จ่ายหวินเชิงก็ปฏิเสธคำอธิบายดังกล่าวนั้นทันที ปู่เขาบอกกับจ่ายหวินเชิงถึงความคิดที่จะรับเจียนอี้หลิงเป็นหลานสาว อย่างไรก็ตาม จ่ายหวินเชิงได้ปฏิเสธความคิดในตอนนั้นด้วยเช่นกัน จ่ายหวินเชิงปฏิเสธการอ้างสิทธิ์ของหยูซี อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ เขาไม่ได้ให้เวลาฉินหยูฝานถามคำถามเพิ่มเติมอีกต่อไปเช่นกัน แต่เขาขอให้บริการส่งเธอไปแทน บริการออกมาข้างหน้า และแยกจ่ายหวินเชิงกับฉินหยูฝานออกจากกัน มิตรฉิน กรุณาออกไปด้วยครับ นายน้อยของเรากำลังจะไปพักผ่อน บริการมีทักษะในการโกหกขั้นเทพ อันที่จริง ทักษะนั้นได้มาถึงระดับที่สมบูรณ์แบบแล้ว ไม่มีทางที่จ่ายหวินเชิงจะพักผ่อน ในเมื่อเจียนอี้หลิงยังคงอยู่ที่คฤหาสน์ตระกูลอยู่ อาชีพการแสดงของโม่ชื่ออวินประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดมาก่อน แม้แต่โม่ชื่ออวินเองก็ไม่คิดว่า เธอจะโด่งดังอย่างรวดเร็วเช่นนี้ โดยความช่วยเหลือของคุณนายเฉียนและเหอเยี่ยน ทำให้โม่ชื่ออวินกลายเป็นนางเอกในเว็บดราม่าที่เดิมทีเลือกเธอเป็นนักแสดงนำหญิงคนที่สาม เนื่องจากละครมีฐานแฟนคลับเดิม ทันทีที่ออกอากาศ ความนิยมของละครจึงเพิ่มสูงขึ้น มันกลายเป็นละครที่ร้อนแรงที่สุดบนอินเทอร์เน็ต ในฐานะนักแสดงนำหญิง โมชื่ออวินได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และจำนวนแฟนๆของเธอก็พุ่งสูงขึ้น จากนั้นก็มีข้อเสนอมามากมาย โฆษณา รายการวาไรตี้ และสัญญาภาพยนตร์ทุกประเภท ยอมรับโฆษณาเพียงชิ้นเดียว จะต้องจ่ายโม่ชื่ออวินหลายล้านหยวน นี่คือสิ่งที่โม่ชื่ออวินและโม่หุยฉิงแม่ของเธอไม่เคยกล้าคิดถึงมาก่อน ตอนนี้โม่ชื่ออวินได้เซ็นสัญญากับบริษัทแห่งหนึ่ง เธอมีผู้จัดการและผู้ช่วยของตนเอง จู่ๆชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นมาอย่างมาก โมฮุยฉิงไม่ต้องทำงานอีกต่อไป สิ่งเดียวที่เธอต้องทำก็คือ ตั้งสมาธิในการดูแลลูกสาวของเธอ เมื่อเหอเจียนจวินเห็นว่าลูกสาวของเขาทำเงินได้จริงๆ เขาก็รู้สึกว่าเขาได้ตัดสินใจถูกต้องแล้ว เขาหยุดคุกคามโม่ชื่ออวินและแม่ของเธอ เขาไม่รู้ว่า แม้ว่าโม่ชื่ออวินจะสัญญาว่าจะให้เงินแก่เขา แต่เธอก็แอบรวบรวมหลักฐานเพื่อเตรียมฟ้องหย่าที่จะเกิดขึ้น โดยไม่ต้องกังวลใดๆ การทำงานของโม่ชื่ออวินเป็นไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้น บริษัทที่เซ็นสัญญากับโม่ชื่ออวิน ช่วยให้เธอเป็นแขกรับเชิญในรายการเรียลลิตี้ รายการเรียลลิตี้จะออกอากาศสัปดาห์ละครั้ง ทุกสัปดาห์พวกเขาจะพาแขกรับเชิญไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อเล่นเกม เกมบางเกมอาจจะรวมถึงการเอาชีวิตรอดในถิ่นทุรกันดารและการล่าขุมทรัพย์ แต่ละภาคจะบันทึกการกระทำของผู้เข้าร่วมรายการ และออกอากาศสดให้ผู้ชมได้เห็น โมชีอวินรู้ว่า รายการเรียลลิตี้เป็นวิธีที่ดีในการสร้างความนิยมและฐานแฟนๆของเธอ นอกจากนี้ รายการพิเศษนี้ยังจัดโดยสถานีโทรทัศน์ที่เคยจัดรายการวาไรตี้มากมายมาก่อน โปรแกรมปัจจุบันของพวกเขาคาดว่าจะเป็นที่นิยมถัดจากนี้ และด้วยเหตุนี้ คนดังหลายคนจึงแย่งชิงโอกาสนี้ โมชื่ออวินสามารถได้รับโอกาสนี้ ต้องขอบคุณคนรู้จักของเหอเยี่ยนในวงการบันเทิง เมื่อเธอถามว่ามีใครไปร่วมรายการอีก โมชื่ออวินก็พบว่าเซี่ยหมินอยู่วงจูปิเตอร์เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญด้วย จูปิเตอร์เป็นกลุ่มไอดอลที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เซี่ยหมินอยู่ได้รับเชิญจากงาน รายการเรียลลิตี้จำเป็นต้องดึงดูดผู้ชมประเภทต่างๆ จึงต้องเชิญชวนหนุ่มไอดอลสุดหล่อ โมชื่ออวินไม่ทราบว่าเซี่ยหมินอยู่คือเจียนยูหมิน สิ่งเดียวที่เธอรู้ก็คือจูปิเตอร์และเจียนอี้หลิงเคยถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วยกัน เธอสันนิษฐานว่า เจียนอี้หลิงและเซี่ยหยู่หมินมีความสัมพันธ์แบบร่วมมือกัน และไม่จำเป็นต้องมีความเกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัว เธอได้พบกับผู้คนมากมายตั้งแต่เธอเริ่มถ่ายทำ ส่วนใหญ่พวกเขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลติดต่อในขณะที่ทำงานร่วมกัน ด้วยเหตุนี้ โมชื่ออวินจึงไม่สนใจเซี่ยหยู่หมินมากนัก ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ในตอนนี้โมชื่ออวินก็พยายามที่จะสร้างความนิยมของเธอให้มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปฟังกันในคลิปต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สามร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน สามสิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ